สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็ทานขนมจีบอยู่นะครับที่ร้านเลตังสองที่ตรัง แต่ซอสแดงที่จิ้มไม่ใช่ซอสพริกธรรมดาอย่างที่เข้าใจนะครับ ที่เมืองตรังเขาจะมีซอสอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าส้มเจือง ค้อมเจือง เอ่อกำเจืองอะไรเงี้ยมีมีหลายหลายเรียกหลายชื่อนะครับ อันนี้รายละเอียดผมก็ไม่ทราบได้ แต่ว่า รสชาติมันจะมีความเข้มข้นเหมือนกับมีพริกดองบดอยู่นะครับ หรือมีอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ซอสพริกธรรมดา อร่อยแบบเข้มข้น แล้วก็ผมเคยทานซอสแบบนี้เคย ผมไม่จำไม่ได้ว่าที่มะละกาหรือปีนังเนี่ยเคยไปเจอ แล้วก็หนหนึ่งเนี่ยนานแล้วเกินสิบปีนะครับ เคยได้เหมือนกับเป็นซอสมากับอะไรสักอย่าง เป็นอาหารของสิงคโปร์แอร์ไลน์นะครับ สิงคโปร์แอร์ไลน์นะซึ่งแถวนี้ก็ตั้งแต่ภาคใต้ของไทยจนถึงสิงคโปร์เนี่ยวัฒนธรรม Hokkien เนี่ยจะเข้มข้นนะครับ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าอาอาจจะเกี่ยวพันกันนะครับค้นข้อมูลถามคนก็บอกคล้ายๆเหมือนกับใช้พวกมันด้วยนะครับ มันพวกถั่วลิสงหรืออะไรเงี้ยมาทำมาเคี่ยวนะครับ แล้วก็เอามาจิ้มนะฮะ ซึ่งเอ้ยมาทำปรุงรสนะครับ แต่งเปรี้ยวหวานอะไรเงี้ยเข้าไปแล้วรสชาติก็จะมากลมกล่อมเปรี้ยวหวานเข้มข้นนะครับแล้วก็มีลักษณะอารมณ์พริกดองอยู่นะครับก็ดับเลี่ยนดับคาวได้ด้วยเหมาะกับจิ้มติ่มซำเป็นทางเลือกนอกจากจิ๊กโฉ่วแล้วก็บ๊วยเจียหรืออะไรต่ออะไรนะครับ ก็อร่อยดีครับนี่จิ้มเต้าหู้ทอดอร่อยมากไม่ใช่ทุกร้านที่จะมีนะครับที่อย่างที่เมืองตรังเนี่ยจะร้านแต้เตี้ยมหรือว่าร้านติ่มซำเนี่ยไม่ใช่ทุกร้านที่มีนะฮะก็ลองดูถ้าเจอซอสพริกแบบนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นสูตรเข้มข้นลองทานครับอย่าคิดว่าเป็นซอสพริกธรรมดาที่เมืองตรังครับผมสวัสดีครับ